ณ บัดนี้ จะได้วิสัชนา พระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ และวิริยะความภาคเพียร ของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัท ให้เจริญงอกงามก้าวหน้า ในทางแห่งพระศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดา อันเป็นที่พึ่ง ของสัตว์ทั้งหลาย กว่าจะยุติลงด้วยเวลา ธรรมเทศนาในวันนี้ เป็นธรรมเทศนาพิเศษ ปรารภเหตุ เนื่องด้วยเรื่องส่วนตัวของอาตมาเอง เนื่องจากเป็นวัน ที่มีอายุ ครบรอบปี แต่ละปีละปี ก็อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเห็นว่าจะมีประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ในที่สุด ก็ได้กระทำมา ในลักษณะที่เรียกว่า ทำบุญล้ออายุ ที่เรียกว่าทำบุญล้ออายุนี่ บางคนก็เข้าใจแล้ว ว่าหมายความถึงอะไรแต่บางคนก็ยังไม่เข้าใจ เพราะได้ยินได้ฟังเป็นครั้งแรกครั้งนี้ ข้อนี้จะต้องอธิบาย ซ้ำอีกสักเล็กน้อย ว่าทำบุญ เนื่องด้วยอายุครบรอบปีนั้น มันมีอยู่สองความหมาย ถ้าคนขี้ขลาดก็ทำบุญต่ออายุเพราะไม่อยากจะตาย ถ้าไม่ขี้ขลาด ก็ทำบุญล่ออายุ เล่นสนุกสนุก เพราะว่าโดยที่แท้แล้วมันเป็นเรื่องที่น่าล่อจริงๆ โดยเหตุที่ไม่มี ความหมายอะไร มากไปกว่า ความไหลเวียนเปลี่ยนแปลงไป ประกอบไปด้วยความโง่ความหลง จนกว่าจะรู้สึกสำนึกได้ อายุก็ล่วงเข้าไปมากแล้ว ดังนั้น จึงไม่จำเป็นที่จะต้องไป เสียเงินเสียของ หรือมีความยุ่งยากลำบากอะไร เกี่ยวกับการทำบุญ อายุ เรื่องที่จะล้ออายุนี้ มันก็ต้องมีเหตุผล ว่าจะล้อกันได้อย่างไรหรือวิธีใด ก็แล้วแต่สติปัญญาหรือความรู้ความเข้าใจของบุคคลนั้นๆ แต่ทางที่ดีนั่นควรจะให้มันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ คือรู้สึก คิดนึก อะไรได้มากกว่าเดิม สำหรับในวันนี้ ก็เป็นวันพิเศษ สำหรับอาตมา เนื่องโดยมีอายุครบ 63 ปี เต็มกับ 7-8 ชั่วโมงเข้าไปแล้ว พระโยมบอกว่า เกิดมาในเวลาเช้า ที่พระกำลังออกโปรดสัตว์ คือบิณฑบาต ของวันที่ 27 พฤษภาคม เมื่อ 64 ปีมาแล้ว อายุล่วงมาตั้งหลายสิบปี ก็ไม่ได้รู้ว่าชีวิตนี้คืออะไร ก็ทำอะไรไป ตามความไม่รู้ เหมือนที่ได้พูดให้ฟังมาแล้วเมื่อตอนเช้าอย่างยืดยาว สรุปแล้วก็มีเหลืออยู่นิดเดียว ว่ามันรอดตัวมาได้ ก็เพราะอยากจะทำอะไรให้เก่งๆไว้บ้าง หรือทำอะไรโดยไม่ต้องซ้ำใคร มันจึงได้ เป็นมาในลักษณะอย่างนี้ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ดูแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เป็นปัญหา อยู่ที่ว่า น่าขอบใจมัน หรือว่าไม่น่าขอบใจเอาเสียเลย แต่ถ้ามานึกในแง่ที่ว่าความผิดก็เป็นครูความถูกก็เป็นครู และความผิดเป็นครูมากกว่าความถูกเสียอีก อย่างนี้แล้วก็น่าจะขอบใจ ความถูกนั่นหมายถึง การทำอะไรได้อย่างใจ ตามที่ต้องการ อย่างนี้มันทำให้คนหลง หรือโง่ไปกว่าเดิม ความผิดนั่น มันลงโทษเอาอย่างเจ็บปวด นั่นมันก็ทำให้คนฉลาด เว้นไว้แต่จะไม่ต้อนรับเอาเท่านั้น ไปมัวนั่งร้องไห้เสียเป็นต้น มันก็ไม่ได้อะไร รวมความว่าคนทั่วไปไม่ได้รับเอาทั้งความผิดและความถูกมันจึงโง่ คือเป็นคนที่ไม่มีครู ความผิดก็ไม่ได้เป็นครูความถูกก็ไม่ได้เป็นครู มันจึงได้เป็นคนโง่เพราะไม่มีครู แต่ถ้าเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว ความผิดก็เป็นครูความถูกก็เป็นครูขึ้นมาทันที ความถูกก็ไม่ได้เป็นที่ตั้งของความหลงไหล ความผิดก็ไม่ได้เป็นที่ตั้งของความทุกข์ทรมานใจ จนต้องไปนั่งร้องไห้ แต่ว่าเขาจะศึกษาเอาจากความผิดและความถูก ทั้งสองอย่าง จนได้รู้อะไรอย่างถูกต้องตามที่เป็นจริงยิ่งขึ้นทุกที ถ้ามันเป็นอย่างนี้ ชีวิตนี้มันก็เป็นการศึกษา และเป็นสิ่งที่น่าขอบใจ แต่แล้วเราก็มองเห็นว่า ชีวิตของเราไม่ได้ล่วงมาในลักษณะเช่นนี้เลยเพราะว่าเราเป็นคนโง่ อาตมาก็เป็นคนโง่ คนอื่นๆก็ดูจะเป็นคนโง่ มาตั้งแต่ต้น จึงไม่ได้รู้ จักสิ่งที่เรียกว่าอายุหรือชีวิต นี้ ในทางที่จะทำให้ฉลาดขึ้น จึงต้องโง่มาตั้งหลายสิบปี เพิ่งจะสังเกตเห็นอะไรบ้าง ก็ในระยะหลังๆนี้ จึงได้เอามาล้อตัวเองเล่น คำว่าล้ออายุนี่ มันก็คือล้อตัวเอง นั่นเอง ล้อในส่วนที่เคยโง่เคยหลงมาแล้วอย่างไร มีเรื่องมากมายเหมือนที่ได้พูดให้ฟังแล้วเมื่อตอนเช้า ทีนี้ก็จะได้พูดกันต่อไป ถึงข้อที่ว่า มันมีแง่อะไรบ้างโดยละเอียด ที่น่าจะเอามานึกมาคิด คือมาล้อกันอย่างมีประโยชน์เป็นกิจจลักษณะ ในธรรมเทศนานี้